โหอุตส่าห์จัดไว้ตั้งหลายตัว หมดกัน โอเค โอเค ค่อยๆหา อ่ะ อันนี้ไปอยู่ทีมรองแล้วกันเนาะ อ่ะ โหนี่ยิงปืน อ่า โอเค เอ้ย อันนี้อยู่ทีมหลักดีกว่า เพราะว่ามูนเยลลี่ค่อนข้างโหด skill ค่อนข้างแม่นเลยเนาะ ตัวอะไรอีก ฮิมาวาริใช่ไหม หรือว่า หรือว่าเบาสุดวะ เบาสุดสามร้อย สามร้อยแปด สามร้อยแปดสิบ ความเร็วในการเคลื่อนที่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ คราวนี้ความเร็วในการเคลื่อนที่เท่าไหร่ ร้อยห้า ก็ไม่เท่าไหร่นะ อืม อ๋อ นี่ไงน้องฮิมาวาริของเรา นี่ ซุปเปอร์ลำนำเยายุทั้งสองตัว แต่ตัวนี้คือต้องหาตัวให้ครบก่อน อ่ะ เสียม่วงตัวหนึ่ง ทั้งป่วน ทั้งลำนำ ทั้งก๊อปปี้ นี่คือสุดจนไม่รู้จะสุดยังไงแล้วเนี่ย ดาวินชีคือตัวชนครับ อ๋อเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่ ดาวินชีคือทุกตัว <laughs> พูดอย่างนี้ต้องพูดอย่างนี้ ดาวินชีคือทุกตัว แขนกลคนแปลธาตุใช่ นี่ไง โอ้โห หาเจอจนได้ นี่ไงที่ผมบอกเห็นไหม ตัวเนี้ย ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่เคลื่อนที่เร็วที่สุดในเกมแล้วมั้ง สำหรับเคลื่อนที่ปกตินะ เพราะว่าการเคลื่อนที่ปกติของเขาเนี่ยให้มาเป็นพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เลย ซึ่งปกติเนี่ยจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ประมาณเนี้ย แต่ตอนนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็บวกกับค่าที่เราใส่ไปอีกก็วิ่งเร็วมากๆ ตัวนี้วิ่งเท่าไหร่อ่ะ สองร้อยยี่สิบห้า ดูดิ ความเร็วการเคลื่อนที่ปกติ สองร้อยยี่สิบห้า ซึ่งเยอะมากๆเลย อ๋อ โอเคครับผม พี พี มันต่างกันครับ ปัจจุ ปัจจุบันกับอดีต ใช่ ใช่ ต่างกัน ซึ่งจะเรียกไงจะต่างกันเยอะมาก เพราะว่าอดีตกับปัจจุบันเนี่ย ตัวในแต่ละปีอ่ะ ตัวมันออก ตัวออกมาใหม่ ออกมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โอเค พร้อมละ สวัสดีคนดูทุกคนครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ ใครที่อยู่ในไลฟ์ผมตอนนี้เนาะ สวัสดีด้วยครับ ก็รีละหกครั้ง อึ๊บ ไป เราไปลุยกัน หวังว่าจะผ่านเนาะ หวัง หวังว่าจะผ่านแบบง่ายๆแล้วกัน โอเค คือแบบที่ผมชอบใช้ เพราะว่าอย่างเงี้ยเห็นปะ มันวิ่งมาเร็วมาก บอกเลย คือน้อง น้อง น้องวิ่งมา น้องวิ่งมาเร็วมาก ลำนำไม่ติดเลยเหรอ ขอร้องละ ไม่ ติดลำนำบ้างปะน่ะ นี่เราดันระยะมาแบบ ดันระยะมาสุดนะเนี่ยผมบอกเลยว่าดันระยะได้ใกล้กว่านี้คือไม่มีอีกแล้วบอกเลย คือเราดันระยะได้ไกลมากๆแล้ว แต่คือมันยื้อนานมากอะดูดิ เราคือเราเรายื้อหน้าป้อมได้นานมากแต่สุดท้ายเราก็ยังแบบ ก็ยังอยู่ดีอะ ดูดิ เกือบมัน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 มีตัวที่โดนลำนำแล้วมาตีป้อมแล้วนะแต่มันไม่มันยังมันยังยื้อไม่พอเหรอหรือยังไง โหไม่ไหววะทุกคน ผ่านด่านสี่สิบแปดได้หลังจากนี้คือสบายมากครับใช่ใช่โอ้โห เซ็ง เฮ้ทำไงดีนะ เกือบได้แล้วนะจริงๆอะเกือบได้แล้วนะ นิดหนึ่งนิดหนึ่งเกือบได้ละ แต่มันก็ยังไม่ได้อยู่ดี เฮ้ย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 มีคน moonwalk เฮ้ยรูปปั้น moonwalk <laughs> รูปปั้น moonwalk ไปตรงนู้น ได้อย่างไร แหวะ
ใช้ความสามารถของการก๊อปปี้ซะส่วนใหญ่ เราปล่อยทีมเดียวไปเรื่อยๆ เราใช้ความสามารถแบบทีมเดียวไปก่อน หรือว่าเราเราควรใช้ลำนำได้เดินตัวเดียวอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้ก๊อปปี้เยอะกว่านี้ โอ้ยก๊อปไม่ติดเลยอะดาวินชี ดาวินชีก๊อปหน่อยลูกก๊อปตัวโหดหน่อยลูกดาวินชีเร็ว โอ้โหเรามาดึงเรามาดึงดึงเชงกันอยู่หน้าป้อมเราซึ่งระยะแบบนี้ฝั่งตรงข้ามก็จะเปรียบด้วยสิ เออ ไม่นะเฮ้ยเดี๋ยวเหมือนเมื่อกี้เหมือนป้อมจะแตกปะ ใช่ไหม คือเจมอนทำได้ดีมากเลยดิโอ้ยตัวนี้โดนตัวนี้โดนลำนำมา บึ้มจะลอง พี่ปานเอ่อเห็นคนคนสุภลิตบอกนี่ก่อนเนาะชื่อชื่อผมไม่ได้ไม่ได้ชื่อปานชื่อปานเป็นชื่อผู้หญิงนะครับผมผมชื่อปานปกติไม่มีไม่เอกอ่าไม่มีไม่เอกเนาะคือปานแบบอืมมันเป็นมันเป็นชื่อผู้หญิงนะครับผมผมชื่อปานปกตินะครับผมบอกนี่ก่อน เอ๊ะไม่ได้ยากจังเลยเราเราเอาเพื่อนตัวตัวเราเพื่อนไปช่วยมันไม่ค่อยดีวะไม่รู้สิ หรือว่าเราจะใช้สูตรหย่อนป้อมปะเราใช้สูตรหย่อนป้อมได้ไหม ติดลำนำหรือยังอ่ะมีติดลำนำละพัดต่อไป มันก็พัดพัดผ่านนะพัดผ่านนิดนึง ทำไมดาวินชีไม่ค่อยก๊อปเอ๊ะหรือว่าเราคิดไปเองเฮ้ยเฮ้ยมีตัวนึงตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยตีป้อมมันมันตีป้อมอยู่มันตีป้อมอยู่ตัวหนึ่ง แตกดิ แตกดิเฮ้ย เฮ้ยมันมีมันมีตัวติดลำน้ำอยู่ ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นมันมีตัวติดอยู่ตัวหนึ่งโห เฮ้ย ผ่านปะเนี่ยเฮ้ยนิดนึง โหเราเรายื้อได้นานมากอะ แต่แบบลำนำเราไปไม่ถึงอะ เฮ้ยโห เฮ้ย เฮ้ยนิดเดียว เฮ้ย ขอร้อง ขอร้องละ เฮ้ยโทนี่มาช่วยแล้ว โทนี่ช่วยด้วย เฮ้ยนิดเดียวอะ เฮ้ยจะผ่านแล้วจะร้องไห้เล่นเล่นมาหลายหลายหลายสัปดาห์แล้วอะ เฮ้ยมันจะผ่านแล้วอะมันปั๊มมันเหลือนิดเดียวทุกคน โอ้ยอีกนิดเดียวจริงๆอะ ลำนำเย้ายวนเราข้ามมาไม่ถึงแน่เลย เฮ้ยแต่เจมม่วงกับดาวินชีเราทำงานอยู่ ข้างหน้าไม่รู้เป็นยังไงไม่สนใจละแต่ข้างหลังก็แบบ เฮ้ย เฮ้ยอีกนิดเดียว เฮ้ย โห โอ้โห อะไรอ่ะ เดี๋ยวเราลองเลือกเพื่อนที่แบบโหดๆดีกว่า โอ้ยคนนี้มีเอลซ่าจัดเลย ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ เกือบถึงฝั่งฝันแล้วทุกคนเมื่อกี้ คือเมื่อกี้เกือบถึงฝั่งฝันแล้วอีกนิดเดียวเองอะ มีคนติดลำน้ำอยู่หน้าป้อมครับผมพัดเลย อึ๊บ เฮ้ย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 มีคนตีป้อมเฮ้ย เฮ้ยมีคนตีป้อมเฮ้ย เฮลไฟ เฮ้ยมีคนตีป้อม เห็นเราเห็นอยู่มีคนมีคนตีป้อม แตกปะบึ้ม เฮ้ยเฮ้ย โอ้ไอตัวบอสมันบังป้อมไว้เราไม่เห็น อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ โอ้แต่ข้างหน้าเราเริ่มไม่ไหวแล้วอะ ข้างหน้าเราเริ่มไม่โอแล้วอะติดลำน้ำอยู่ตรงตรงกลางอะ คือถ้าผมมีเอลซ่าสักตัวสักสักตัวหนึ่งแค่เลเวลร้อยสี่สิบปกติผมว่าน่าจะช่วยได้เยอะ เฮ้ยเรายื้อดิ ว้าว ไม่น่าเชื่อ โอ้โห เกียร์เกียร์ได้แล้วพี่ฮะเกือบได้แล้วโอเค เบาแสงใช้กินระยะศัตรูได้ดีครับ เอามันมีตีกันเดือนโอเคเย้โอ้คือแบบ เล่นมาสองสามสัปดาห์ <laughs> คือเล่นไม่ผ่านอ่ะพอแบบพอแบบได้คอมเมนต์จากเพื่อนๆผ่านแล้ว <laughs> หุ้ยไม่น่าเชื่อ เห็นไหมพี่เออว่ะแสดงว่าแสดงว่าการไม่กดไม่กดแช่แข็งมันช่วยได้จริงๆครับผมคือแช่แข็งมันโดนลำนำลำนำเย้ายวนไปด้วยนั่นเองโอ้โหขอบคุณมากครับผม ขอบคุณคนที่คอมเมนต์บอกแล้วก็ทุกคนเลยนะครับผมที่บอกผมนะครับผมขอบคุณมากเลย มาบอกแล้วแค่ห้าตัวนี้ผ่านอ่าหลังจากนี้ก็ผ่านแบบ easy โอเค easy easy แล้วใช่ไหม